ค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงซี่โครงหมูเด้อค่ะพี่น้องเป็นซี่โครงหมูเป็นซี่โครงอ่อนเนาะค่ะ แกงหมูไส่ฟักทองเด้อค่ะ เครื่องเฮาก็สิมีแต่พริกกระเทียมแล้วก็ตะไคร้เดี๋ยวเฮามาโขลกเครื่องก่อนเนาะค่ะ ตะไคร้เนาะค่ะ พริกกับกระเทียมเนาะค่ะ แค่นี้พอเนาะค่ะ เอาเครื่องที่เราตำไว้ลงไปเนาะค่ะ ไปผัดใส่กันกับกระดูกหมูเลยเนาะค่ะ น้ำล้างครกเนาะค่ะ ผัดได้ ประมาณนี้แล้วเราก็สิเติมน้ำไว้เนาะค่ะ เติมน้ำแล้วเราก็ ต้มเคี่ยวไปสักพักหนึ่งเนาะค่ะให้กระดูกหมูเพิ่น ให้หมูเพิ่นสุกให้กระดูกหมูเพิ่นเปื่อยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง อายออกทวนๆเลยค่ะ เฮาเคี่ยวมาสักพักหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องน้ำยุบแน่จักหน่อยสิเฮามาปรุงเนาะค่ะ ถ้าเฮาปรุงตอนน้ำยังหลายๆนี่มันอาจจะ เข้มไปหรือว่าจางสิเนาะค่ะพี่น้องเอาน้ำซ้ำกะว่าเฮาพอดีแล้วเฮาจังมาปรุงรสเนาะค่ะ นี่สิตัดน้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ผงนัวค่ะ รสดีเด้อค่ะ นี่สิใส่น้ำมันหอยจักหน่อยเนาะค่ะ ขาดบ่ได้เลยกับน้ำปลาร้าเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่จักหน่อยเนาะค่ะ ใส่พอหอมเด้อค่ะพี่น้องน้ำปลาร้าผู้บ่มักก็บ่ใส่เนาะค่ะ ชิมเบิ่งเนาะค่ะ เฮาปรุงในรสพอดีแล้วสิก็ใส่ฟักทองลงไปเนาะค่ะ ใส่ฟักทองลงไป ก็สิปาต้มให้ฟักทองสิเปื่อยๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ปาไปก่อนเนาะค่ะจังมาพ้อกันอีกรอบนึงค่ะ ฝาหม้อนี่มัน <laughs> โอ้มันฝาหม้อมันน้อยกว่าหม้อได้นี่ค่ะ ฝาหม้อน้อยกว่าหม้อนี่แล้วเนาะค่ะปิดไปก่อน <laughs> ใครก็บ่ปิดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ น้ำเกือบแห้งนี่ปลาเนาะค่ะเอาแบบข้นๆจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง พอแล้วเนาะค่ะฟักทองเปื่อยแล้วเนาะค่ะนี่ ไปเด้อค่ะไปกินข้าวแซ่บๆนำหนิงมื้อนี้ สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงพามากินข้าว แกงซี่โครงหมูไส่ฟักทอง สมผักกุมค่ะพี่น้องจักสิเข้ากันหรือบ่เอามาแกมเนาะค่ะสิกินแต่อันนี้อย่างเดียวกะจักจังไดอยู่ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ผักกอเดียวได้นี่ค่ะพี่น้อง เอามาแกมคือเก่ากินหยังก็กินผักใดเนาะค่ะหนิง ข้าวเหนียวใหม่ มาด่วนโพดจากเหนียวโพดได้นี่ค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆน้ำหนิง อากาศดีคือเก่าเนาะค่ะช่วงนี้โอ้ยหนาว หนาวหลายมื้อแล้วเด้ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆน้ำหนิงได้ยังกินข้าวน้อค่ะ เพิ่งลองเก็บกินต้นแรกเลยค่ะ บ่ขมเด้อค่ะพี่น้องแสดงว่าหนิงประสบความสำเร็จอยู่เนาะค่ะ แกงใส่กระดูกหมูเปื่อยๆบักฟักมันๆเนาะค่ะแซ่บคัก ข้าวเหนียวจกขึ้นมาข้างบนนี้ ล่มทูแห้งเนาะค่ะ อาทิตย์นี้อ้ายเพิ่นเข้ากะเช้าเนาะค่ะ อ้ายเพิ่นกินแล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ผักนี่ปลูกเองเนาะค่ะ นี่เงินเริ่มทดลองปลูกหลายอย่างอยู่เด้อค่ะสะระแหน่นี่ก็ปลูกเนาะค่ะหอมผักหอมใบหอมใบเลื่อยหอมเปรย์เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักชีเนาะค่ะ ผักชีไทยเท่านี้แหละค่ะ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆก็แซ่บหลายเด้ค่ะ ส้มผักกุ่มนี่ปีละเทื่อสิได้กินได้เนาะค่ะ ไปเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะพี่น้องแซ่บอิ่มคักหลายเนาะค่ะมื้อนี้ แกงหมู เหลือหมูอยู่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> กินมันอืดเนาะค่ะมันอิ่มมันเทิงเขาเทิงหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะมื้อหน้าแก้ตัวใหม่เนาะค่ะส้มผักกุมแซ่บคักหลายค่ะพี่น้องถ้าเป็นน้ำพริกปลาร้าหรือว่าอีหยังนี่สิเข้ากันขนาดเนาะค่ะค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะค่ะดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องโดยรักและห่วงใยจากหนิงเด้อค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ